โอเคครับผมก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาวเกม จอมยุทธภูตถังซานทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GingJang Gamer กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ จะมาสุ่ม หาตัวละครกันนะครับผม โอเค เราจะสุ่มกันทั้งหมด7โลนะก็49ตัวนะเฮ้ย7 7 5 7 7 49ตัวนะครับผม ก็เรามาดูกันว่าเราจะได้ SSR กี่ตัวนะซึ่ง ID ผมก็เกลือมากเลยนะ ซึ่งแต่ละตัวก็โอ้โหดาวน้อยมาก ผมสุ่มนี้โอ้โห7ครั้ง 7ครั้งคือ สุ่มรอบละ7ครั้งคือไม่ออก SSR ประมาณ5ครั้ง 4-5 ครั้งได้นะ ซึ่งเกลือมากจริงๆนะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่า รับสมัคร ซึ่งตัวนี้ได้มาจากไหนก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับผมก็ได้มาจากร้านค้านี้นะ นี่นะครับผมแลกจากร้านค้านี้นะ โอเค สุ่มกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุย โลแรก ยังไงเอ่ย 3 2 1มีคนดวงดีครับ เราก็ต้องมาบ้างแหละ ยังไง อุ้ยชื่อเราขึ้นนะ ได้2ตัว ถือว่าไม่ได้ตัวเราต้องการนะเราอยากได้ถังซานนะ เมื่อกี้ก็เป็นการันตีตัวหนึ่งนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ดวงเราดี โอเค ส่วนตัวที่เราต้องการก็คือไต้มู่นะครับแล้วก็เสี่ยวอู้จูจู้นะครับออสการ์นะ สำหรับตัวที่เราต้องการนะโอเคเปิดสายใยหน่อย โอเค ลุยกันต่อ 3 2 1 ตัวแรกก็เกลือเลยนะ ชื่อเราไม่ขึ้นด้วยสงสัยจะเกลือ นี่ไงครับ เกลือไปอีกแล้ว โอเค ต้องใส่ตรงนี้โหมเหงจะไม่ดีฮะ เราต้อง เปลี่ยนลีดหน่อยละ เอาเป็น จูจูซิงแล้วกัน เป็นลีด โอเค โอเค สุ่มต่อ ย้ายที่ละ ยังไง จะมาไหม อ๋อ ได้ตัวเดียว โอเค รอบที่3 เอ้ย รอบที่3เราหมุนไปแล้ว3โลดิ โลที่4ขออีกาสัก3ตัวได้ไหม โอ้โห รอบนี้เกลือ เกลืออีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเปลี่ยนลีดหน่อยละกัน ใส่หมูแล้วกัน โอเค ไปที่เมืองหลักดีกว่า ทำไมมันเกลืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม โอเค ตรงนี้เลยแล้วกัน อีก3รอบ ไป เกลือ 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 โอเค ไตมู่มา เอา ใครชวนมาเนี่ย โอเค เดี๋ยว ให้ตัวที่เราต้องการเลยนะ 2ตัว โอเค รอบนี้ ใจชื้นขึ้นมานิดนึง โอเค ตรงนี้โมเหงดี ตอนไหนเราดวงดีเราต้องรีบสุ่มต่อเลยนะ เกลือ เกลือ โอ้ยตัวที่เราไม่ต้องการนะถังฮาวถังซานมาหน่อย ขอสักตัวหนึ่ง ลุย โอ้โห เกลือ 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 โอเค ไตมู่ไป ถังฮาว โอเค 2ตัวก็ยังดี แต่รวมๆแล้วก็เกลือนะ ที่เราได้มา สุ่มเกลือไปหลายรอบ 2 รอบ 3 รอบเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เรื่องขั้นหมดเลยแล้วกัน กำลังเพิ่มขึ้นมานิดนึง สายใย ลูกหลาน3คน โอเค เกลือ เกลือครับท่านผู้ชม โอเครับเค้กซะหน่อย โอเค ไหนดูขบวนทัพของเรา ที่สุ่มได้ก็มี ไตมู่ไปละ ได้มา2ตัว แต่ไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะ
我叫小五，跳舞的舞。
ออสการ์ก็ไม่มาเลยนะ จูจูซิงก็ไม่มา ตัวที่เราปั้น ก็มาในตัวส่วนที่เราไม่ได้ปั้นนะ นั่นก็คือเย่ากวน กุยเม่ย ซึ่งเป็นตัวที่เราไม่ได้ปั้นนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีไม่เกลือเหมือนผมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะ